ครับ
ครับ
ใช่คุณภูผาจากบริษัทอนันต์กรุ๊ปไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาประชุมที่บริษัทผมหน่อยนะฮะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับเลขาพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณเตรียมห้องประชุมให้ผมด้วยนะครับตอนเย็น
ได้ครับบอส
ครับขอบคุณมากครับ ครับเชิญนะครับบนเชิญนะครับ อ่าเลขาเอาเอกสารให้ด้วย ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ที่ว่าให้เกียรติมาร่วมประชุมนะครับในเรื่องผลประกอบการทั้งบริษัทของผมก็คือ อี เทน อี ที เอช Group นะกับบริษัทอนันต์กรุ๊ปครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ
ดูดียอดขายของเราเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย บริษัทของเรา เค เอ็น ที Group มีลูกค้ารายใหญ่ก็คือ อี เทน ที เอช Group และอนันต์ Group ในยอดขายสามปีของเราเพิ่มขึ้นเยอะมาก ดูดีปีหกห้าของเราได้ยอดขายมาสิบห้าล้านและปีหกหกของเราได้มายี่สิบล้านและปีหกเจ็ดของเราได้มากถึงสามสิบห้าล้าน
ใช่ครับบอสผลประกอบการของบริษัทเราดีขึ้นมากเลยครับ
ใช่เราต้องพัฒนาต่อไป
ครับ โดยผลประกอบการของอีเทนนะครับ ครับด้วยของอนันต์กรุ๊ปด้วยนะครับคือตอนนี้มียอดขายตกนะเนื่องจากบริษัท เค เอ็น ที Group นะแย่งลูกค้ารายใหญ่ของพวกเราไปหมดเลยนะครับก็คือบริษัท เอ เอ็ม ที Group แล้วก็บริษัทเก้าหนึ่ง Group ครับทำให้ยอดขายนะครับในปีหกเจ็ดของเราเนี่ยร่วงมากก็คือในปีหกสามนะครับยอดขายเราอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านปีหกสี่ของเรานะอยู่ที่สามสิบล้านปีหกห้าอยู่ที่สามสิบล้านปีหกหกอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านแต่ปีหกเจ็ดยอดขายร่วงมากครับอยู่ที่ประมาณสิบล้านครับแล้วของคุณนะครับคุณอนันต์
ครับของบริษัทเราก็ ตกเหมือนกันครับ ตกมาจากเอ่อ เค เอ็น ที นะครับที่เป็นน้องใหม่ที่ขึ้นมานะครับทำให้ราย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 ได้ในตลาดลดลงครับ ก็ปีหกสามก็สิบห้าล้านห้าแสนครับหกสี่ก็ยี่สิบล้านครับปีหกห้าก็เท่ากับปีหกสามครับก็คือสิบห้าล้านห้าแสนปีหกหกก็ สิบล้านครับและปีหกเจ็ดตกลงมากครับเหลือห้าล้านครับ
ครับเดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเริ่มมือเหมือนเดิมนะ
One hour later.
โถ่เว้ย มันดึงลูกค้าไปได้ ไม่ต้องเสียชื่อเสียง จะรู้บ้างว่าเราเป็นใคร หน้าบริษัทนั้นมัน ในที่สุด ลูกค้ารายใหญ่ของเรากลับมาได้สักที ยอด
บอสบอสดูนี่สิ เฮ้ย ใครมันทำวะ บริษัทที่เราทำมาต้องล้มละลายแน่ อย่างนี้เราแจ้งความนั่นแหละมันผิดพรบคอมพิวเตอร์
หยุดอย่าขยับ หันหลังมาครับ ยกมือขึ้น
นี่ใช่คุณธนวัฒน์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
นามสกุลอะไรครับ
ดูสิแก้ว
มีหมายแจ้งว่าคุณทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบหก นะครับ
ครับ
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไรในตอนนี้ เพราะสิ่งที่คุณพูดอาจเป็นหลักฐานมัดตัวคุณในชั้นศาล และคุณสามารถเรียกทนายตามสิทธิ์ที่คุณมี
ได้ครับ
ครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การพิพากษาคดีพรบคอมพิวเตอร์ โดยโจทก์คือคุณธนภพและจำเลยคือคุณธนวัฒน์ ครับ คุณธนวัฒน์คุณมีความผิดโทษฐานพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบหก การตัดต่อภาพเป็นเหตุให้ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรืออับอาย ศาลขอตัดสินโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับผมนายธนวัฒน์ขอรับทราบข้อกล่าวหาตามที่ศาลตัดสินครับ